สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ยี่สิบแปดเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ในช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของการสำรวจพื้นที่ที่มีโอกาสเสี่ยงภัยสูงสุดนะครับทางด้านของ เกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศในจีนปรากฏว่าจีนสหรัฐแล้วก็อินเดียเนี่ยติดอันดับมากที่สุดเลยทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวพูดคุยกับคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับวันนี้เรื่องของการนำร่องสถานประกอบการสาวไทยแก้มแดงต้นแบบทั่วประเทศคืออะไรพูดคุยกับคุณกุลธิดารักกรัดนักโภชนาการปฏิบัติการสำนักโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าเรียงนะครับ ธนาคารออมสินครับก็เชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินดิจิตัลออมก็สุขลุ้นก็สนุกกับสลากออมสินดิจิตัลหนึ่งปีนะครับเพียงแค่เริ่มออมด้วยเงินจำนวนสองร้อยบาทขึ้นไปมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามล้านบาททุกเดือนนะครับนอกจากนี้ครับธนาคารออมสินยังได้เพิ่มรางวัลเลขท้าย และก็เพิ่มรางวัลพิเศษอีกจำนวนแปดสิบรางวัลนะครับโดยรางวัลพิเศษนั้น จะมีการออกรางวัล ทุกๆสามเดือนรวมสี่ครั้งในปีนี้นะครับครั้งละยี่สิบรางวัลด้วยกัน ซึ่งรางวัลละ มูลค่ารางวัลละ หนึ่งแสน บาทนะครับโดยการออกรางวัลครั้งต่อไปซึ่งเป็นครั้งที่สองนั้นจะออกรางวัลในวันที่สิบหกพฤษภาคมการออกรางวัลครั้งที่สามจะออกในวันที่สิบหกสิงหาคมและการออกครั้งที่สี่นะครับจะออกรางวัลในวันที่สิบหกพฤศจิกายน ที่สำคัญนะครับ เมื่อได้รับรางวัลแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็สามารถออมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยนะครับหมดจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดซึ่งจะแจ้งให้ทราบภายหลังนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์สีชมพูจากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการได้ด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้นะครับ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความหรือว่าพิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกช่องทางหนึ่งเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมขับเคลื่อนสินเชื่อซอฟท์โลนธปท.หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อการปรับตัวนะครับโดย ธนาคารให้วงเงินสินเชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับโดยจะคิดอัตราดอกเบี้ยสองปีแรกเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ที่ร้อยละสองต่อปีนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินร่วมขับเคลื่อนโครงการสินเชื่อซอฟท์โลนธปท.หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อการปรับตัวนะครับโดยกำหนดวงเงินสินเชื่อเอาไว้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท อัตราดอกเบี้ยสองปีแรกจะเป็นแบบคงที่อยู่ที่ร้อยละ สองจุดศูนย์ศูนย์ ต่อปีนะครับส่วนระยะเวลาการชำระคืนมีเวลานานสิบปีด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อซอฟท์โลนธปท.เพื่อการปรับตัวซึ่งธนาคารออมสินได้ร่วมขับเคลื่อนสินเชื่อดังกล่าวด้วยเนี่ยนะครับ ธนาคารออมสินได้กำหนดวงเงินสินเชื่อเอาไว้จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทแล้วก็อัตราดอกเบี้ยสองปีแรกจะเป็นแบบคงที่อยู่ที่ร้อยละสองต่อปีคำถามคือมีระยะเวลาการชำระคืนนานเท่าไหร่ นานเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดนนทบุรีขอแสดงความยินดีกับคุณชัตรากิตติพันธ์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับเอาละครับช่วงนี้ เรื่องของพื้นที่เสี่ยงภัยด้านสภาพภูมิอากาศนะครับปรากฏว่าเป็นจีนเป็นสหรัฐแล้วก็เป็นอินเดียติดอันดับเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติฐานตรงนี้ จะเป็นเพราะว่าประเทศเขามีความหลากหลายทางลักษณะภูมิอากาศได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าจะมีอีกประเทศหนึ่งที่ไม่ได้กล่าวถึงคือประเทศออสเตรเลีย ทั้งสามประเทศเนี่ย เอาเฉพาะจีนสหรัฐกับอินเดียเนี่ยคุณผู้ฟังครับ มีทั้งหิมะนะครับคือเย็นสุดเลย แล้วก็มีทั้งทะเลทรายคือร้อนสุดเลยเหมือนกันเนื่องจากว่าประเทศเขาใหญ่แล้วก็มี อะไรนะครับ อากาศมันจะแปรปรวนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมว่าด้วยเหตุนี้เลยทำให้มีความเสี่ยงต่อการที่จะ มีความเสี่ยงภัยด้านภูมิอากาศนะครับ มี องค์กรอยู่องค์กรหนึ่งใช้ชื่อว่า The Cross Dependency Initiative นะครับหรือว่า เอ็กซ์ ดี ไอ เขาได้ รวบรวมตัวเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์สภาพภูมิอากาศทางกายภาพและการปรับตัวซึ่งไม่มีสังกัดเนี่ยนะครับ ก่อตั้งขึ้นมาปีคริสตศักราช สองพันหก แล้วก็ มีมีการประสานความร่วมมือกัน กับธนาคารรวมไปถึงองค์กรชั้นนำในประเทศต่างๆได้ทำการสำรวจแล้วก็ประเมินพื้นที่ ต่างๆจำนวน สองพันหกร้อย แห่งทั่วโลกนะครับแล้วก็เอามาใช้ แบบจำลองสภาพภูมิอากาศร่วมกับข้อมูลด้านสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมเพื่อทำการประเมินความเสียหายด้านเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดจากวิกฤตด้านสภาพอากาศนะครับรวมไปถึงปัญหาน้ำท่วม ปัญหาไฟป่าแล้วก็ปัญหาระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึงปี สองพันห้าสิบ นะครับนานเลยทีเดียวก็อย่างที่บอกแล้วครับสามประเทศนี้มีความเสี่ยงมากที่สุดอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณสมควรต้นจานนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสมควรครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับครับ
ครับ ผมตั้งสมมติฐานเล่นๆว่า
ครับเลยเนาะ ครับ
จีนสหรัฐกับอินเดียเนี่ยเป็นเพราะประเทศเขาใหญ่หรือเปล่าฮะมันก็เลยมีความเสี่ยงภัยด้านอากาศเนี่ย
ใช่ครับถูกต้องครับพื้นที่เขากว้างนะถ้าเทียบกับประเทศเราเนี่ย
โอ้ยเทียบไม่ติดเลย
อ่าเทียบไม่ติดเลย
ครับแล้วทีนี้
ก็
เชิญนะเชิญนะคุณสุพลเชิญครับ
ก็คือพื้นที่อย่างของอเมริกาเองเนี่ยพื้นที่เสี่ยงของเขาเนี่ยเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามแนวชายฝั่ง
ครับ
เนาะ
ตะวันออกหรือตะวันตกฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งสองด้านนะครับ
สองด้านเลยครับ
ฟลอริดาแถวแถวมหาสมุทรแอตแลนติกเนาะแต่ส่วนตะวันตกก็จะเป็นติดทางมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้าน
ฮะ
ทางด้านนู้น ก็จะเป็นแนวแนวที่ที่มีความเสี่ยงอยู่เพราะว่าตอนนี้คือไอ้ตัวปรากฏการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นทางด้านอเมริกาเขา รู้สึกบ่อยขึ้นและถี่ขึ้นมีความรุนแรงมากขึ้นนั้นมีความเสี่ยงโดยปกติเนี่ย
ครับ
มันก็มีอยู่แล้วของมัน
อืม
นะครับ ตอนนี้มาเพิ่มก็คือลักษณะ extreme ของสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนไปก็มีความเสี่ยงสูงขึ้น
ครับ อืมครับ ทีนี้อย่างอย่างกรณีของเขาเนี่ยเอ่อถ้าเกิดเทียบกับของเรานี่แตกต่างกันเยอะไหมฮะทั้งสามประเทศนี้
ค่อนข้างจะมีความต่าง อยู่พอสมควรเนาะพื้นที่ของอเมริกาหรือของจีนหรือของทางยุโรปเองเขาอยู่ในโซนที่เป็น
ครับ
mid latitude ในบางส่วนก็คือละติจูดกลางๆแต่ว่าของบ้านเราเนี่ยมันเป็นโซนร้อน
ครับ อืม
ความต่างก็คือสภาพอากาศที่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าความเหมือนก็คือว่า ในโลกใบนี้เนี่ยมัน มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเนาะ
ใช่
ไม่เลือกพื้นที่ว่าในช่วงไหนที่จะเปลี่ยนแปลงตรงไหนที่มันจะเปลี่ยนแปลงมากเปลี่ยนแปลงน้อยอย่างเช่น
ครับ
อย่างในฟินแลนด์เองใน
เออน้ำท่วมใช่ไหมฝนตก
น้ำท่วมฝนตกเนี่ยนะครับซึ่งปรากฏการณ์เหล่านี้มันก็จะไม่ค่อยบ่อยนักหรือในในทางทิเบตเองเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ ครับ
หิมะเนี่ยมันไม่ค่อยละลายเนี่ย
ครับ
นะครับในปกติในปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่ามันเริ่มละลายมากขึ้น
เออ
พื้นที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยน้อยลง
ฮะ
พอมันน้อยลงเนี่ยลักษณะการละลายมันก็จะมีผลกระทบอย่างน้ำในทะเลก็มีบ้างนะก็บางส่วนที่ที่จะไหลลงมา
อืม
แล้วก็ในบางพื้นที่เองเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เรียกว่า แห้งแล้งเนาะ
ครับ
มี หิมะตกได้อะไรเงี้ยซึ่งก็มีความแปรปรวนพอสมควร
อืม ครับทีนี้อย่างอย่างปัจจัยที่จะทำให้อากาศมันแปรปรวนมันมีอะไรบ้างครับคุณสมควรเนี่ย
หลักๆก็คือมันต้องมาดูช่วงหลังเนาะลักษณะอากาศของ climate เลยเนี่ยตอนนี้ก็คือพูดถึงเรื่องของสภาพภูมิอากาศเป็นหลักว่าการเปลี่ยนแปลงณปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงอย่าง
climate อืม
อย่างเหมือนกับเอ่อมันมันมันเหมือนถูกสะสมหมักหมมมาเรื่อยเนาะหลายๆปีผ่านมาอุณหภูมิเหมือนอุณหภูมินะครับการเปลี่ยนอุณหภูมิเมื่อก่อนเนี่ยอุณหภูมิมันก็ยังไม่ค่อยสูงแบบเป็นลักษณะเป็น
ครับ
แนวแนวโค้งแนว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  curve ขึ้นไปสูงมากนักนะครับมันจะค่อยๆไต่ขึ้นไปทีละนิดๆแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีแนวโน้มว่ามันจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเนาะเป็นเป็น
อืม ฮะ ครับ
เป็นลักษณะที่สูงขึ้นแบบฉับพลันในบางช่วง ก็เลยทำให้ลักษณะที่การเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศมันก็เลยทำให้เกิดความแปรปรวน
ครับ
นะของพื้นที่เนี่ยมันมีทั้งสภาพ ที่เป็นดินสภาพทะเลสภาพ
อืม
ป่าไม้เนี่ยก็มีองค์ประกอบหลายๆอันที่ที่ที่เป็นปัจจัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมเข้าใจว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะเป็นเป็นมองกันทั้งโลกอ่ะ
ครับ
คือพอมันเกิดอีกพื้นที่หนึ่งน้ำตกฝนตกน้ำท่วมพื้นที่หนึ่งอาจจะแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พยายามปรับให้มันมีความสมดุลกันอ่ะให้มันอยู่ในในภาวะนี้ได้แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงกันแน่นอนเลยมันจะไม่เท่ากันละ
ครับ
เพราะอันนึงเปียกอันนึงแห้งอันนี้เนี่ยความเปียกแห้งก็เลยทำให้การสะสมที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
อืมแหมฟังแล้วก็น่าห่วงเอาไปนว่าถ้าเกิดว่า
นะ
อย่างอย่างของเราเนี่ยถ้าจะพูดถึงข้อได้เปรียบด้วยความที่เราอยู่ติดกับมหาสมุทรหรือเปล่าฮะมันทำให้แล้วก็มีอะไรป่าเปิงมีภูเขาล้อมรอบเลยทำให้เราเนี่ยไม่เหมือนกับสามประเทศที่ว่านี้เนี่ยฮะคุณสมควรนะ
คือพื้นที่ที่เป็นอย่างในอเมริกาเนาะถ้าเทียบกับบ้านเรา เขาโครงสร้างพื้นฐานก็จะใกล้เคียงกันก็คือเรื่องของเอ่อสภาพภูมิประเทศ
ครับ
อาจจะมีภูเขามีต้นไม้ป่าไม้แต่ว่าความเป็นพื้นที่กว้างอย่างของอเมริกามันกว้างนะซึ่งต่างเราเนี่ยก็จะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าแต่ว่าพื้นที่แคบกว่า
ฮะ
อันนี้ก็จะต่างกันอยู่บ้างนะทีนี้ว่าอย่างในจีนเองเนี่ยอย่างในบริเวณที่เป็นพื้นที่ที่เป็นแห้งแล้งอย่างในทะเลทรายของแถวมองโกเลียเองมันก็
ครับ เอเชียกลางใช่ไหมฮะ
กว้างครับครับ
อืม
ถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงณบริเวณนั้นตรงที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมันมีผลกระทบต่อแถวแนวชายฝั่งทางด้านตะวันออกของจีนแถวปักกิ่งแถวทางด้านนี้
ครับ
ทีนี้พอเรามองมองแบบนี้ก็ต้องมาดูว่าเอ่อเราอยู่ณโซนไหนถ้าโซนใกล้ดวงอาทิตย์หน่อยโซนเขตร้อนเนี่ยความเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดเร็ว
ครับ อืม
จบเร็วนะแต่ถ้าเป็นโซนมิดละติจูดหรือโซนขั้วโลกอาจจะเกิดช้าแต่มันก็จบช้าด้วยนะเพราะมันจะค่อยๆแข่งไม่ได้กระทันหันทันทีทันใดทีเดียวนะ
ครับ
ค่อยปรับปรับสมดุลเข้ามานะ
โอ้แล้วอย่างนี้จะทำยังไงฮะมันก็ต้องยังไงก็หลีกไม่พ้นเนี่ยฮะคุณสมควรเนี่ย
ก็เราคงต้องอย่างเดียวครับต้องปรับตัวครับว่ายังไงดีก็คือต้องดูในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการปรับมาใช้
ครับ
คือต้องพยายามเอ่อเข้ากับ สภาพอากาศให้ได้ครับผมว่านะดีที่สุดก็คือว่าอาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อยบางทีอย่างที่เราเห็นน่ะ
อืม
เอ่อเราจะรู้ไหมว่าฝนจะตกกทมที่มันมีเกิดวันเดียว ฝนตกหนักน้ำท่วม แต่ว่าอีกวันรุ่งขึ้นไม่มีฝนเลยเนี่ยซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราเป็นข้อสังเกตเนาะในช่วงอากาศการเปลี่ยนแปลงคือมันฉับพลันเลยครับ
ครับ อืม
เกิดขึ้นแบบเร็วรวดเร็วหรือไม่ในแถวอย่างในเปรูแถวชิลีแถวตรงโน้นนะ
ฮะ
ในบางช่วงบางปีมันมีฝนตกน้ำท่วมหรือในบราซิลเองเนี่ยนะครับบางทีก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากซึ่งเราก็รุนแรงเนาะเราแถวนั้นเนี่ย
ครับ
เอ่อมันมีการตัดไม้ทำลายป่าตอนนี้ก็หลังๆนี่ก็ป่าไม้ก็แถวอเมซอนก็หายไปเยอะ
เยอะใช่
เนาะซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าถ้าปรับตรงนั้นอ่ะเมื่อก่อนมันเป็นพื้นที่ป่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะนะทีนี้พอมันไม่มีป่าแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้ก็
ครับ อืม
ตั้งคิดกันละ นะครับการเปลี่ยนแปลงนี่ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนเนาะว่ามัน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 ทั้งโลกมันไม่ได้เป็นที่ใดที่หนึ่ง
ฮะ
แต่ว่า
ลมมันจะแปรปรวนอืม
โลกมันเริ่มจะแปรปรวนทีนี้มันจะไม่มีตัวกลางกั้นแล้วครับอย่างเช่นป่าไม้นี่ก็ไม่สามารถจะมีให้มากั้นละภูเขาก็โล้นทั้งทั้งเทือกเขาเลย
ครับ จบข่าว
ครับเออมันก็เลยทำให้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างรวดเร็วครับลมมาทีเดียวหายไปเลย
ครับ นั่นเนี่ยเอ๊ะอย่างอย่างนี้เนี่ยคุณสมควรครับเอ่อในเมื่อยุคไฮเทคโนโลยีอย่างนี้เนี่ยผู้คนควรจะหันมาสนใจเรื่องการการรายงานลักษณะอากาศบ้างไหมฮะ
ครับ ครับที่จริงเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว
ใกล้ตัวนะฮะอืม
เป็นใกล้ตัวแต่เพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบ
ครับ
โดยตรงหมายถึงว่าผลกระทบที่รุนแรงเนาะ
ครับ
ถ้าเทียบกับอย่างในญี่ปุ่นในอเมริกาในอังกฤษเนี่ยคือเขาจะเห็น
โอ้
เห็นความพร้อมรับมือหมายความว่าคือพอพอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันจะมีผลกระทบแบบรุนแรงอย่างเช่นถ้าตกหนาวก็หนาวจัดเลยถ้าเกิดฝนก็ฝนหนักเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ครับ
พอมันมีผลกระทบมากๆทันทีทันใดนี่เขาอาจจะมีความพร้อมในการ
เออ
เพราะบ้านเรานี่ ดูเหมือนยังสื่อไปไม่ถึงเราคุณเดียวพัฒน์
<laughs> ก็มันมันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
เออถึงแม้เราจะบางทีเออบางบางทีเราบอกว่าประกาศเตือนบางทีบางท่านก็เออฟังไปฟังไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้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 
ครับ
ไม่ได้มองอะว่ามันจะเกิดแบบไหน
ฮะ
จริงๆถ้าถ้าเรามองว่าเอออ๋อมันจะมาแล้วนะ
อ่าครับ
ทีนี้อากาศจะเย็นลงเอาเราก็เตรียมรับมือตรงไหนที่มันมีจะลมแรงเราก็ต้องเตรียมป้องกันนะนะ
ฮะฮะ
ตรงไหนที่มันเป็นสุ่มเสี่ยงว่ามีป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงโอเคเราก็เข้าไปในการซ่อมแซมเตรียมไว้ก่อนอันนี้ก็เป็นผลง่ายๆครับ
ครับ ครับ อืมอย่างนั้นน่าจะดีกว่านะครับเอาละครับ
ดีกว่าดีกว่า
วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับคุณสมควรครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ได้ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสมควรต้นจานนะครับผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลนะครับคุณผู้ฟังครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับเรื่องของ
ครับ
สถานประกอบการสาวไทยแก้มแดงต้นแบบทั่วประเทศคืออะไรนะครับไปพูดคุยกับคุณกุลธิดารักกลัดนักโภชนาการปฏิบัติสำนักโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงเล่าเรียงส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อซอฟท์โลนธปท.หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อการปรับตัวเนี่ยนะครับธนาคารออมสินได้ร่วมขับเคลื่อนสินเชื่อดังกล่าวโดยกำหนดวงเงินสินเชื่อเอาไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับคำถามคือมีระยะเวลาการชำระคืนนานเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ